อ๋อ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออเจ็บท้องจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเธอเป็นอะไรเนี่ย
ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะฉันเจ็บมากเลย
เลือดเลือดฉันออกอ่ะนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยปิ่นมุก
อ๋อ นี่เธอเป็นประจำเดือนเหรอ
เธอก้อนเป็นมุกเป็นประจำเดือน
ฮ่าบรรยากาศดีจังเลยอ่ะ ว่าแต่เขตทำความสะอาดของฉันทำไมมันรกแบบนี้เนี่ย
ปะงั้นเราไปเก็บเศษขยะกันเถอะ
เออ
เดี๋ยวข้างล่างด้วย เออ ใครมาสูบบุหรี่แถวนี้เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออเจ็บท้องจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเธอเป็นอะไรเนี่ย
ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะฉันเจ็บมากเลย
เลือด เลือดฉันออกอ่ะ
นี่เธอเป็นอะไรเนี่ยปิ่นมุก
อ๋อ นี่เธอเป็นประจำเดือนเหรอ
เธอก้อนเป็นมุกเป็นประจำเดือนว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยนี่เธออย่าแกล้งฉันสิฉันยังเจ็บท้องอยู่
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนักเรียน
อ่าคือว่าปิ่นมุกเขาเป็นประจำเดือนค่ะ
เฮ้ย นี่วิการดา เธออย่ามาหัวเราะตอนที่เพื่อนเป็นทุกข์นะ อย่ามีความสุขในความทุกข์ของคนอื่นสิ เห็นไหม ดาริกาปวดท้องมากเลยเนี่ย ดาริกาเจ็บท้องบ่
ค่ะ
ไป ไปซื้อผ้าอนามัยมาให้เพื่อนเดี๋ยวนี้เลย เร็ว
ค่ะ
เจ็บท้องไหมดาริกา
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ทำใจดีๆนะ เอานั่นไงวิการดามาแล้ว
เอานี่ปิ่นมุกฉันซื้อมาให้ละ ฉันขอโทษนะที่ฉันล้อเธอว่าเธอเป็นประจำเดือนน่ะ ฉันไม่ควรทำแบบนั้นเลย
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ถ้ารู้แล้วว่าทำผิดก็ต้องขอโทษเพื่อนนะ อ่ะ ยังไงครูก็ฝากหนูด้วยนะ พาดาริกาไปใส่ผ้าอนามัยนะลูกนะ ที่ห้องน้ำไปเลยลูก
ฮะ